สวัสดีนะครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อ นี้พาพี่น้องมาเปิดกล่องครับผมต้อนรับสมาชิกใหม่ครับของค่ายบ่าวอีสานสายล่าเนาะ เป็นนกสายต่อดินครับผม จากค่าย อาจารย์หน่องนะครับผมนกเขาใหญ่ภูฝอยลมเนาะ ขอบุญขอบคุณนะครับผมที่ส่งมานะครับ บ่าวอีสานก็ขอแบ่งนำเพิ่นนะครับผม ขอแบ่งตั้งแต่โดนๆแล้วล่ะครับแต่ว่า เพิ่นบ่ว่างส่งให้บ่าวอีสานเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงได้ประมาณ เกือบสิ3 เดือนแล้วล่ะครับพี่น้อง3 เดือนครับ เพราะว่าบ่าวอีสานสั่งว่าเป็นลูกนกคู่หนึ่งเนาะ สั่งเพิ่นแต่ว่าตัวอาจารย์หน่องเพิ่นนี่เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนาะเลยบ่ได้ส่งให้ผมเลยให้ อาจารย์ติงลี่เนาะ จากช่องอาจารย์ติงลี่หล่อเท่จังนะครับผม หากพี่น้องเคยเบิ่งใน YouTube ก็นี่เนาะ เพิ่นเป็นหมู่กันแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวอีสานเนาะก็ขอบคุณอาจารย์ติงลี่ครับที่เป็นธุระส่งให้บ่าวอีสานเนาะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์หน่องครับที่ส่งลูกนก สายมาเลนะครับผมมาให้บ่าวอีสานครับ ก็ขอแบ่งจากอาจารย์เพิ่นเนาะ ราคาก็ จังคุยกันกับเพิ่นก็ได้ครับผม จากช่องนี้ครับแล้วก็ เบอร์โทรเพิ่นก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นให้ตามนี้ครับถ้าที่อยากสอบถามเรื่องนกเรื่องหยังกับอาจารย์เพิ่นนะครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานสิเปิดให้เบิ่งครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับผม บ่าวอีสานเพิ่งไปรับมาบางหันครับเป็นเวลาตอนนี้บ่าย 2นะไปเอามาบางตอนบ่ายโมงครับ เดี๋ยวสิฟ้าวเปิดครับเพราะว่ามันมีอยู่2ตัวครับเป็นลูกนกอายุ 2-3 เดือนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับว่าเป็นตัวใดนะครับผม สักครู่ครับ นี่บ่าวอีสานจะเอาใส่หนีไว้นะครับก่อน สักครู่ครับผม เพิ่นก็เฮ็ดปล่องปิดเปิดให้อย่างดีนะครับ เป็นลูกนกครับผมบ่าวอีสานสั่งลูกนกครับรอบนี้ ก็สั่งไว้แต่โดนแล้วล่ะพี่น้องบ่แม่นรอบนี้แล้วก็แต่โดนแล้วครับตามจริงบ่าวอีสานสิ ได้เอามาแต่โดนแล้วครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบ่ว่างส่งให้ครับบ่าวอีสานก็เลย ได้ท่าครับแต่ว่าก็อาจารย์ติงลี่เพิ่นเป็นธุระไปรับ ส่งให้บ่าวอีสานเนาะ ก็เลยให้เพิ่นส่งให้ครับ แล้วบ่าวอีสานสิเปิดออกมันสิออกบ่ มันสิแล่นออกไปบ่นะครับ ไปบ่ล่ะพี่น้อง มันสิได้จับออกบ่ ไปลูกไป เดี๋ยวเด้อพี่น้องเลย บ่ออกครับ สงสัยสิได้จับออกครับ นกอายุ 2-3 เดือนครับตัวนี้ ได้ยินเพิ่นว่าคู่คนเหรอครับตัวหนึ่งเนาะ บ่รู้สิเป็นจั่งใด น่าสิได้จับออกครับเบิ่งลักษณะ บ่ยอมออกเลย ต้องขออนุญาตจับครับพี่น้อง นกบ่ถือว่าดินนี่ยังหรอกครับ น่าจะเชื่องอยู่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเทื่อเดียวเลยครับ ฮอดแล้วเด้อลูกเอ้ย บ่รู้ว่าตัวใดตัวผู้ตัวใดตัวแม่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ตัวสีใหญ่ๆกว่าจักหน่อยอยู่ครับตัวนี้ ตะเกียบที่อยู่ ไปอยู่นำกันก่อน ต้องเบิ่งกันอีกทีครับว่าตัวใด ตัวผู้ตัวใดตัวแม่ครับ นี่แหละครับอาจารย์ฮอดแล้วเด้อครับผมอาจารย์หน่องครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ ส่งมาให้บ่าวอีสานเนาะ พอได้พัฒนาสายพันธุ์กันต่อไปนะครับผม พอได้หาเทียมีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับผม นี่ เดี๋ยวจังใดก็พี่น้องก็ติดตามไว้ครับผม อีกบ่โดนครับได้เห็นกันแน่ครับว่าตัวใด ว่าสิมีผลงานบ่นะครับผม ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะนกกำลังอายุ 2-3 เดือนก็สิประมาณนี้ครับ อาจารย์เพิ่นบ่อยู่บ้านครับก็เลยให้อาจารย์ติงลีมาส่งให้เนาะก็ขอบบุญขอบคุณครับ ทั้งสองท่านครับผม นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับผม ก็งงๆอยู่ครับ ประมาณนี้นะครับผม สนใจยังไงก็ หาเทีย นั่นก็จังโทรหาอาจารย์เพิ่นเนาะเบอร์เพิ่นก็ตามนี้ครับ ช่อง YouTube เพิ่นก็นกเขาใหญ่ภูฝอยลมเนาะ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของครับ เอ้าคลิปนี้ก็สิ บ่มีหยังหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งครับติดตามผลงานกันเบิ่งนะครับว่าสิเป็นจั่งใด ลูกนกสายมาเลครับ ของอาจารย์เพิ่นนกเขาใหญ่ภูฝอยลม ที่ว่าเจ้าสิงขอนนี่ยังครับเพิ่น ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพิ่นลงคลิปช่องเจ้าผาแดงนะครับอันเดียวกันนะครับผม เพิ่นว่ามีตัวหนึ่งอยากดินแน่ครับ ตัวหนึ่งเชื่องอยู่ว่าซั่น เขากล้องมากอะจังสีแล้วครับถ้าเบิ้งนะครับ ว่าสิ ตัวนี้สีใหญ่ครับตัวนี้น้อยๆครับ เดี๋ยวถ้าเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะตอนผุนละครับนกได้เป็นขวบเป็นยังผุนละครับตอนมันขึ้นผุนละ จังติดตามกันเบิ้งนะครับว่าสิ มีผลงานให้พี่น้องได้เบิ้งบ่นะครับนกสายของอาจารย์ภูฝอยลมเนาะ นกเขาใหญ่ภูฝอยลมนะครับผม เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ้งอัปเดตให้ได้เบิ้งนะครับผม ว่าบ่าวอีสานมีความคืบหน้าแบบใดแน่นะครับผมนี่ก็รับเขาค่ายครับ2ตัว คู่หนึ่ง เอา นี่แหละครับตามนี่แหละครับบ่มีหยังหลายนะครับผม ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำในเด้อครับผมสิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันต่อไปนะครับผม ขอบบุญขอบคุณที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านเนาะ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับผม ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ